สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำๆครับ ยามแมลงนะครับ มื้อนี้มาใส่ลอบนะครับ เป็นลอบไปดักปลานะครับ นี่ครับใส่ไว้แล้วนะครับ หมายก็คืออยู่ข้างทางครับหนองข้างทางนะครับ เป็นบวบเป็นหนองผักตบนะครับ บ่ใหญ่ครับประมาณนี้นะครับนี่สมีประมาณนี้ มานี่นะครับ อยู่ข้างทางครับนี่ข้างทางดำเลย อันนี้หลังแรกครับนะครับหลังแรกใส่ไว้นะครับ ตอนใส่บ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับจะได้ทำมาลุ้นมื้ออื่นเช้านะครับสิมีปลาเข้าบ่นะครับ แต่ว่าที่คาดไว้นี่คือน่าสิมีงูเข้าแน่ๆล่ะครับ <laughs> จักสิปลาสิงูเด้อบัดนี้เอ้าถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้าครับ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับทางพี่อีกหลังหนึ่งใส่ไว้อยู่นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่หมายข้างทางสิล่ะครับง่ายๆนะครับ เอาจังไดฝากนะครับลุ้นมื้ออื่นเช้านะครับสิหมานบ่หมานเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ